เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเติ๊กกี้กันแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำการ remote desktop นะครับจากข้างนอกบ้านนะครับ เข้ามายังในบ้านของเรานะครับ ด้วยบริการ DNS นะครับจากผู้ให้บริการของเราก็คือ สาม บี บี นั่นเองนะครับ ท่านใดนะครับที่ได้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับกับ สาม บี บี อยู่นะครับ เราสามารถไปขอเปิดใช้บริการ DNS ได้ฟรีได้เลยนะครับ เพียงแค่ ไปทำการสมัครแล้วก็ขอใช้บริการนะครับ โดยหลักการทำงานในวันนี้นะครับก็คือผมจะใช้คอมพิวเตอร์นะครับ โดยทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับที่เป็นอินเทอร์เน็ตภายนอกนะครับ ซึ่งอินเทอร์เน็ตภายนอกนี้นะครับได้ทำการเชื่อมต่อกับมือถือนั่นเองนะครับ โดยการรีโมทเข้ามานะครับ ผมจะรีโมทเข้ามาผ่าน DNS ของผู้ให้บริการของเรานะครับ ก็คือ สาม บี บี นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับทาง DNS ก็จะชี้มาที่เราเตอร์ของเรานะครับ โดย DNS ที่เราจดกับผู้ให้บริการนะครับ เขาจะ ชี้มายังเราเตอร์ของเราได้อัตโนมัตินะครับ ไม่เหมือนกับ DNS ที่เราไปจดกับ No ไอ พี Duck DNS พวกนี้นะครับ พวกนั้นจะต้องมี อุปกรณ์ที่ช่วยชี้ ไอ พี ในบ้านของเรานะครับ ให้กับผู้ให้ให้บริการภายนอกนะครับ ต่อมานะครับ ทางเราเตอร์นะครับ เขาก็จะเป็นผู้ชี้ต่อนะครับว่า เราขอบริการเข้ามาแล้วนะครับ ว่าเราจะไปเส้นทางที่คอมพิวเตอร์เครื่องไหนนะครับ แล้วก็ไปทำอะไรที่พอร์ตไหนนั่นเองนะครับ ในการตั้งค่าในวันนี้นะครับ ผมจะตั้งค่าเพียงแค่สองส่วนนะครับ เนื่องจากในส่วนที่เปิดรีโมทนะครับ ผมได้สอนไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ มันก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ในการตั้งค่าในวันนี้ก็จะตั้งค่าในส่วนของ DNS ที่เป็นของผู้ให้บริการนะครับ แล้วก็ตั้งค่าชี้เส้นทางนะครับ ในส่วนของเราเตอร์นั่นเองนะครับ เรามาดูใน DNS กันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น DNS ฟรีนะครับจากผู้ให้บริการนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราทำการสมัครใช้งานแล้วนะครับ เราก็จะสามารถทำการเปิดใช้งานได้นะครับเราก็จะได้พอร์ตทั้งหมดนะครับ สิบ พอร์ตจากผู้ให้บริการของเรานะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากจะใช้พอร์ตไหนทำอะไรนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมจะใช้พอร์ต สองหนึ่งเจ็ดแปดเก้า อ่า พอร์ตนี้นะครับ ในการเปิดรีโมทสำหรับเดสก์ท็อป Windows สิบเอ็ด ของเรานะครับ อ่า ผมจะตั้งชื่อไว้ง่ายๆนะครับ อ่าในการตั้งชื่อนะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนเลยนะครับ เอาที่สะดวกและเข้าใจนะครับ อ่ากดยอมรับแล้วก็ทำการบันทึกไปนะครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับ ผมได้ทำการเปิดพอร์ตในส่วนของ DNS ในฝั่งของผู้ให้บริการนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในเราเตอร์ของเรานะครับ อ่าตอนนี้นะครับ เราก็ได้มาอยู่ในเราเตอร์นะครับ ของผู้ให้บริการนะครับ ที่เขาให้เรามานะครับ อ่าต่อมานะครับ ให้เราไปทำการ ชี้ ไอ พี แล้วก็ทำการเปิดพอร์ตนะครับ ที่เราจะใช้งานในส่วนของ Remote Desktop นะครับ อ่าก็ให้เราไปที่ forward route ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ port mapping นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาเลือกที่ New นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับก็ ให้เรานะครับทำการตั้งชื่อพอร์ตของเรานะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อไว้ว่าอะไรนะครับ อ่าผมก็ทำการตั้งชื่ออ่าในส่วนของ port mapping นะครับ อ่า ไอ พี ที่เราต้องการทำการรีโมทเข้ามานะครับ โดยเราเตอร์ที่อยู่ในยุคใหม่ๆแบบนี้นะครับ มันจะจำชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ ให้กับเราอัตโนมัตินะครับ โดยเราไม่จำเป็นจะต้องไปจำ ไอ พี นะครับ หรือว่าเราจะจำ ไอ พี ก็ได้นะครับ อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คืออ่า คลิปที่ผมทำการสอนเพื่อนๆนะครับ ในการเปิดรีโมทนะครับ มันก็จะเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดแปดหก ก็คือ ไอ พี เดียวกันเลยนะครับ อ่าก็คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หรือเรานะครับสามารถจำชื่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เราก็มาทำการเปิดผ่านชื่อคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ อ่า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 ก็คือเครื่องนี้นั่นเองนะครับอ่าหากเพื่อนๆนะครับจำ ไอ พี ไม่ได้นะครับ เราก็สามารถมาทำการไล่ ชื่อคอมพิวเตอร์ของเราแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เรามาเลือก Add Port กันเลยนะครับ ให้เลือกที่ Add นะครับ อ่าเสร็จแล้วโปรโตคอลนะครับ เลือกทั้ง ที ซี พี และ ยู ดี พี เลยนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับที่ internal port number นะครับ ในการที่เราจะรีโมทเข้ามานะครับอ่าพอร์ตที่เราจะใช้งานในส่วนของ Remote Desktop นะครับ เขาจะมีพอร์ตที่เป็นพอร์ต standard ของเขาอยู่แล้วนะครับอ่าเรามาดูนะครับว่าพอร์ต standard ของเขาคืออะไรนะครับ อ่า default port นะครับของอ่า remote desktop นะครับ ก็คือ สามสามแปดเก้า นะครับ เราจะใช้พอร์ตนี้นะครับในการรีโมทเข้ามานะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากทำการเปลี่ยนพอร์ตนะครับ ก็อาอาจจะมีคลิปของท่านอื่นนะครับ ที่สอนในการเปลี่ยนพอร์ตอยู่นะครับ หากเพื่อนท่านใดนะครับ ที่ไม่ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องพอร์ตนะครับ เราก็อาจจะใช้พอร์ตนี้ก็ได้นะครับ อ่ากลับที่เราเตอร์นะครับ ก็คือพอร์ตที่เราใช้งานนะครับ ก็คือ สามสามแปดเก้า นะครับ อ่าใส่ทั้งสองช่องเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ external port number ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือพอร์ตที่เราได้จากผู้ให้บริการของเรานะครับ สองหนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับ อ่าเราก็จะมาใส่ในช่องของ external นะครับ อ่าใส่ทั้งสองช่องเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกด apply ไปนะครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ทำการตั้งค่าในส่วนของเราเตอร์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเรามาต่อเครื่องที่จะทำการรีโมทเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ D R ดี เอ็น เอส ที่เราได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับก็ตามด้วยพอร์ตนะครับ อ่ากด connect ไปได้เลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับหากเราสามารถมองเห็นคอมพิวเตอร์ที่เราต้องการจะทำการรีโมทได้นะครับ มันจะขึ้นมาในส่วนของ username และ password นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้สอนเพื่อนนะครับในการเปิด Remote Desktop ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับ มันจะใช้ username กับ password นะครับ ไอตัวนั้นแหละนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อ่าก็เป็นชื่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการรีโมทนะครับมายังเครื่องที่อ่าผมได้ทำการเปิดรีโมทเมื่อกี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเรามาดู ไอ พี เครื่องที่ผมได้ทำการเปิดรีโมทเข้ามานะครับ อ่าผมรีโมทผ่าน DNS เข้ามานะครับ ไอ พี ของเครื่องที่อ่าเปิดรีโมทนะครับ ก็จะเป็น อ่า ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดแปดหก นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการเปิดรีโมทนะครับด้วย DNS นะครับอ่าคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการเปิดรีโมทนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนนะครับ เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ